สุดยอดเย็น บรรยากาศวันนี้คนเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับผมผมน้อยร้อยอสูรนะครับผม ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่นครนายกนะครับก็เปลี่ยนแนวมาเล่นน้ำตกกันบ้างนะครับ หลังจากที่ไปเล่นสงกรานต์แถวร่มเกล้ามา ประมาณสองวันนะครับวันนี้ก็มาเที่ยวน้ำตกพาครอบครัวมานะครับก็พาพี่พาอะไรมาด้วยพาหลานพาอะไรมา ก็เดี๋ยววันนี้จะสนุกกันขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันไปด้วยกันไปครับ ไปเดี๋ยวลงมา
รอบล่าสุดมาเสียก่อนรอบ
มินโก้ มิน โก้ ต้น
นี่ก็ใส่กระเป๋าไปกบไว้ก็ได้
นี่แหละ
บรรยากาศโคตรได้ อันนี้ใต้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ด้านนู้นก็มีการปล่อยน้ำ
กูจะเปลี่ยนไหมเนี่ยค่ะ
ปล่อยแรงอยู่เนาะรอบนี้ปล่อยปล่อยน้ำแรงอยู่
ไม่แรงไม่แรง
นู่นน่ะ
ไหน
เอ้ยร้อนตีน
แค่ออกแดดแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วอ่ะ โคตรแรงเลยครับคุณการ เอาไงพี่เราจะไปเล่นใต้เขื่อนไหม
เล่นใต้เขื่อน
อ่าน่ะแถบแถบบนน่ะตรงที่น้ำเปิดออกมา
ก็ต้องขุดรูลงไปเลย
<laughs> เอาไว้ไหมพี่ชายคนเนี้ย
สวัสดีค่ะ อะไร ไม่จ๋าปลาหมึกหมดยัง
นะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปต้นน้ำตามพวกน้องๆกับพี่ๆกันไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันฝั่งโน้นนะครับ <coughs> วันนี้นะครับวันที่สิบหก เมษายนนะครับช่วงสงกรานต์อย่างนี้ ถ้าใครเจอผมก็ ทักทายกันได้นะครับหรือว่าใครมาเล่นวันนี้ก็ ทักมาคุยมาบอกกันได้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเจอกันตรงเขื่อนดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศ ใต้เขื่อนขุนด่านปราการชล นะครับ นี่นะครับ ใต้เขื่อน ชิวๆ ลงน้ำนี่เย็นแน่นอนครับ แต่ตอนนี้โคตรร้อน แขนจะไหม้ นี่นี่ก็เป็นจุดน่าเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดน้ำลึกหินก็ไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่ ก็จะมีโซนด้านล่างนะครับน้ำไหล โอเค ตอนนี้ผมเจอพี่ชายละ เดี๋ยว เราจะลงน้ำไปเล่นกับเขากัน โอ้โหน้ำโคตรเย็น น้ำเย็นเย็น โคตรเย็นครับผมโอ้ยสะดุดหิน
โดนอะไรนะ
สะดุดหิน <laughs> ฟังชัด
อ้าวขี่คอหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ
บรรยากาศวันนี้คนเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้ ช่วงสงกรานต์ ร้อนๆอย่างนี้ เดินเข้าไปเดินเดินในน้ำนี่แหละเดินให้มันลำบาก เดินให้มันลำบากเข้าไป <laughs> เธอจะขึ้นไปแถบบน แถบ ใต้เขื่อนเลย เดินลำบากก็เดินกันเนาะในน้ำเนี่ยทำไมเราไม่เดินบนบก <laughs> อะไรเราก็เดิน <laughs> เออ
ไม่เคยมาถึงนี่เลยนะ
ยังยังไม่เคยขึ้นมา โอ้ย ลมแรงด้วยตรงตรงแถบนี้ลมแรงมากเลย โคตรเย็นเลยครับตรงนี้ท้ายเขื่อนไอ้ใต้เขื่อนเนี่ย โหเย็นละอองน้ำมาก โอ้โห กล้องกล้องกูเป็นฝ้าเลยอะ ละอองตีมาแบบโอ้โห เปียกหมดเลยหน้า ดูครับแต่ละอองนี่ติดติดเต็มหน้ากล้องเลย เย็นมาก ไปลงน้ำเอ้ย ลงน้ำลงน้ำเอ้ย กล้อง เอ้ยไปไม่ได้ <laughs> ต้องคาน ต้องคานหินโคตรเยอะ อ่ะ อ่ะ ไงต่อแล้วกู เฮ้ยเปลี่ยนแนวจะตกปลามาเล่นน้ำกันบ้างแล้วทีเนี้ย
ได้แล้วว่าปอดปอดนี่ละ
มันไปขยับตัวไม่ได้หินมันเยอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหินอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยหินยังเยอะเลยตรงเนี้ย โอ้ย โอ้ยขากูระบมหมดแล้ว โอ้ สุดยอดเย็นวู้ฮู้ อ่า
เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้โฟกัส
วู้ฮู้ เย็นเย็นเย็นโอ้ยสาหร่ายข้างใต้พึบเลยอ่ะ
อ๋อมีหน้าล่ะไอ้กุ้งมันตัวซับไปเลยแม่โดนสาหร่าย อันนี้แบบคุมป่าฝ่าดง
แม่ไอ้ต้นมันชอบสาหร่ายเยอะ ถึงว่าไม่ยอมให้เมียตัด
โอ้ย โอ้โหแล้วคันจังเลยเนี่ย
ดีนะผมใส่ขายาวเนี่ยทำงานตายคันตาย
เนี่ยแดงแล้ว ตรงนี้เลมาเลยพี่เชษปลานินเยอะ
ไม่น่า
จับปลานินดีกว่าถ้าเจอ คนไหนต้นพาลุยไม่ไปแล้ว
เอาเลยพี่
ระวังหนิงระวังอะไรนะ
เฮ้ยเพลินว่ะ
กดตัวไว้เดี๋ยวลอย
อ่าเราพักสันเขื่อนครับผม
สบายอ่ะ
เออปิวปิวไหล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 
ไอ้ย่าเสื้อมันตีฟองอย่างเดียวเลย
ไหลแล้ว
โอ้คือว่าแล้วทำไมตรงกูมาแรงจังเรื่องเบลอเลย
โอเคผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับเล่นกันอิ่มหนำสำราญเลย ก็ อีกประมาณกี่วันนะของผมเปิดงานวันที่ยี่สิบสองนะครับก็ยังมีเวลาไปตกปลาเดี๋ยวจะตกปลามาให้ชมกันนะครับขอตัวกลับบ้านไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ